มื้อนี้ลงมากลางทงเลยครับพี่น้อง เป็นไดน้อง
สวัสดีครับผม
โอ้คือได้ยินว่าหมันแท้ช่วงนี้
<laughs> เรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้มีของไงมาฝากเลยวันนี้
<laughs> ครับผมมาเรื่อยๆเนาะ โอ้ช่วงนี้ก็
อืม
เป็นไดเฮาเพิ่น มีหยังว่างั้นเฮาติดนี่หยังนำเพิ่นบ่ล่ะ
บอบอ
บ่มีหยังเนาะทางเฮาเนาะ
ครับโรคไข้บ่มี
ครับผมก็คือ
มันจะเป็นช่วงนี้จะเป็นแต่งัวตัวควายควายว่าท่านเห็นเป็น
อ๋อครับผมก็คือนี่แหละครับพี่น้อง
โรคอันนี้เป็นแต่งัวครับ
ช่วงนี้มันมาทั้งโควิดทั้งอีหยังบ่โรคผิวหนังนะครับ
แม่น ทั้งโรคคนทั้งโรคสัตว์โอ้ยจะเป็นหยัง
ควายกับปากเท้า
เออ
กำลังสิมานะพี่น้องแล้วก็งัวก็มีโรคผิวหนัง
แม่นงัวโรคผิวหนัง
คนกับโควิดนะครับพี่น้องเพราะนั่นก็ดูแลตัวเองเด้อพี่น้องเด้อ
ดูแลตัวแรก
เอามือนี้มาเล่นน้ำเสียเดียวอยู่กลางทงครับอันนี้ทงหน้าบ้านใดนี่
ตรงหน้าบ้านดอนเงินครับ
ทงหน้าบ้านดอนเงินเนาะอ๋อนะครับผมพี่น้องเฮา
แม่น ตรงข้ามบ้านดอนเงินทั้งคุณบ้านดอนเงิน
อ๋อเอาเอาเอาอันนี้แม่นหมดดินี่
แมนแมน
อันนี้เอามาใหม่เลยเนาะ
เอามาใหม่ไอ้แฟนคลับอยากได้ใหญ่ๆสูงๆว่าซั่น
เอา โอ้ เอาเอาเอาจัดให้สันเพิ่งดูดิทางนี่ป๊าดเอิกบักเผาครับพี่น้องหน้าแข้งใหญ่แห้ง
ตามใจตามใจครับ สาย แม่มันเป็นสายป่านสุรินทร์นี่
อ๋อเนี่ย
แมน
คือเป็นเป็นลูกหลานปานสุรินทร์
แมนสายป่านสุรินทร์
คือแม่เพิ่นนี่เป็นสายปาน
แมนครับ
อ๋อแต่พ่อเพิ่นเด้
พ่อเพิ่นนี่บ่ฮู้จักคือกัน
พ่อเพิ่นบ่รู้จักเนาะแต่ว่าสายปานครับพี่น้องคนเขาใหญ่เอามาคือส่ง
แมนมันเป็นสายป่าน
<laughs> ฟึดฟัดใส่ผู้บ่าวแท้ล่ะ <laughs> ข้อสองอ่องครับพี่น้องพุ่นเห็นชัดเลยนะครับผม
ครับใต้ครับใต้ ขาใหญ่ครับ
พุ่น ถุงเท้าเขาเราแข้งใหญ่ปาดกีบเล็บใหญ่เด้อพี่น้อง
แข้งใหญ่เล็บใหญ่ เล็บใหญ่
กีบเล็บใหญ่ครับพี่น้องเดี๋ยวไอ้เบื้องทั้งข้างก่อนเดี๋ยว
แม่นครับ ครับ
ปาดพี่น้องเฮาแม่นี่เพิ่นสูงเกือบร้อยสี่สิบพุ่นติ
ร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสามเซน
พอกัน
ปาด
ใครมาทั้งพี่
เนี่ยเนี่ยท่อกันเนี่ย
แมนมันเป็นพี่กับน้องกันเด้
โอ
กล้วยมาน้ำกันเนี่ย
้ เอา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 
นี่
พี่กับน้องกันสายป่านสุรินทร์เลยเนาะ
แมน แมนครับ
สูงร้อยสี่สิบสามเซนครับพี่น้อง
แมน
ใส่มันมีลูกบ่นี่
ลูกมันตัวน้อยๆนั่น
ใส่
นั่น ตัวแม่
นั่นน่ะตัวแม่น้อยนั่น
ออกได้เดือนนึงแล้วนั่น
โอ้ออกได้เดือนหนึ่ง
แมน
เท่าไหร่เดียวคะแนน
สิบห้าหาพันครับ
สิบห้าห้าพัน
สิบแสนห้า
แสนห้าหมื่นห้าพันครับพี่น้อง
คะแนนครับผม
แสนห้าหมื่นห้าพันคะแนนครับพี่น้องก็คือได้ลูกเมีย
ลูกตัวแม่หน่อย
อันนี้คือสมเหตุสมผลได้พี่น้องเพราะว่าควายสูงร้อยสี่สิบสามเซนครับ
แม่น ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำเขาเมดแล้วก็ควายมีสายเด้อพี่น้องเด้อสายป่านสุรินทร์แล้วก็เบิ้ง
คางไง
เบิ้งเอือกบักเผากับหน้าแข้งเล่าครับ
แข้งขาไง
โอ้งามงามครับครับ
ขาเงา
แข้งแล้วก็เล็บเล็บเล็บงามครับพี่น้อง
หน้าคม
ป้ายืนอยู่ที่ยกข้อขึ้นสูงก็ผมเลย
สูงสูง สูงผู้ใดมักสูงสูงนี่
โอ้ ยนะครับผม
สูง
แต่ว่าเพิ่นส่งดมผมโพดครับว่ากันผมเลยบ่กล้าเข้าแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกเนาะ
เออ มันใหม่ซื่อเออครับ
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง
บ่เป็นหยัง
คือกันผมเห็นควายใหญ่อะไรผมก็บ่กล้าเข้าเด้พี่น้องผมย้าน
เออ อ่างใหญ่ครับ
<laughs> นี่เบิ่งทั้งข้างเรานี่ครับพี่น้องโอ้นี่แม่บอกใหญ่เลยเด้พี่น้อง
ถ่ายใหญ่หนา
พุ่นล่ะท้ายเรานะครับผม น้ำนมก็ดีครับพี่น้องพุ่นต่างลางอยู่นะครับผม
ขาตรง ครับน้ำนมดี น้ำนมดี
งาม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 ครับพี่น้องแสนห้าหมื่นห้าพันคะแนนนี่ถือว่าสมเหตุสมผลเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นได้ลูกมัน
เพราะว่าของใหญ่นะครับนี่ลูกเพิ่นครับ
เออมันไปใกล้เข้าใจ
นี่ลูกเพิ่นเด้อพี่น้องเฮาเนี่ยเนี่ยแม่น้อยๆเนี่ย นี่คือลูกเพิ่นเด้อนี่ ลูกแม่นะพี่น้องเฮา กะพี่น้องเฮากะคือเก่าล่ะพี่น้องเฮามาจากเพจคนคนชีวิตกะคุยกันได้มีส่วนลดให้กันคือเก่านะพี่น้อง
คุยกันได้คือเก่าครับ
<laughs> ก็บ่อยากนะครับก็เป็นอ้ายเป็นน้องกันแล้วก็อยู่ใกล้กันนะครับผมอยู่ใกล้กัน
นี่ต้องกันตัว อ้ายฮักอ้ายฮักเนาะเออ อาศัยกันพี่กับน้อง
เออนะครับผมก็โทรมาหาผมอยากให้ไปเบิ้งให้ผมก็ไปเรียนได้ครับพี่น้องได้หมดนะครับ กันบ่ไกลบ่ไกลจนเกินไปบ่ลำบากเกินไปได้อันนี้แสนห้าหมื่นห้าพันคะแนนเนาะเดียวเนาะ
ครับผม
สิบห้าห้าสิบใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่งามๆเลยทั้งยาวทั้งใหญ่นะครับผม
ร้อยสี่สิบสามครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งมันยืนเพิ่น
โอ้งามงามครับพี่น้องเหือนทานี่แม่สุดยอดเลยนะครับผมแม่นี่อ้างใหญ่แล้วก็เป็นแม่บอกครับพี่น้องลูกเพิ่นจักโตแล้วก็เดียว
งาม อ่างไง ลูกตัวที่สามนี่ครับ
ลูกตัวที่สามเนาะ
แม่มันเลยอ่างไงกล้วยมันได้ลูกแล้วได้อายุแล้ว
อ๋อเอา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  นะครับผมไปใส่พอดีๆอีกมีสายดีๆจักน้อยชัดเจนจักน้อยงาม
ครับ ลูกมันก็เขาผสมเทียมเบิดล่ะเป็นเป็นเขาผสมไอ้ยังก็ผสมเทียมน้ำกลมแม่น
กลมติ อ๋อ พอกลมก็บ่ขี้ไล่เด้พี่น้อง
ราคา ราคาพันหนึ่งผู้เฒ่าเนาะเพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็ทับไปจังซั่นล่ะ
อ่า พอกลมบ่ขี้ไล่ครับพี่น้องมีตัวใหญ่ๆนะครับจังบักเด่นไผ่บุญบัก
เออ
นี่หยังเสียงามนะครับผม
แต่มีแต่ตัวดีๆล่ะเขาคัดมาตัวพอ
พอกลมเขาก็บ่เอาขี้ไล่เด้พี่น้องซุมื้อดิฮะเอา สิบห้าหาคะแนนเนาะ
ครับ
เอาเอาโอเคโอเคเอาเดี๋ยวปล่อยเราไปกินยารถเดี๋ยวมามาเบิ่งแม่นี่ครับอันนี้น้องเพิ่นเนาะนี่
แม่นี่ก็คือกันน้องเพิ่นคือกัน
โอ้ตัวนี้ตาแต้ม
สายเดียวกันนี่
ปีกผีเสื้อเขาชัดเจนเลยครับพี่น้องเบิ่งโค่นเขาสายป่านสุรินทร์ครับ
แม่น อืม หน้างาม เบิ่งเบิ่งเล็บ
หัวท้อง
เล็บใหญ่
นี่เล็บนี่ครับพี่น้องเขาเล็บโค่นเล็บใหญ่แข็งใหญ่ครับเอิกบักเผาข้อสองอ่องครับพี่น้อง
แข้งขาแข้งขาใหญ่ ครับ
ปาดงาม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 นะครับผมเดี๋ยวเบิ้งทั้งข้างก่อนแต่ว่าตัวนี้มาเล่นแต่น้ำนาสาวเว้ยว่าไปเล่นน้ำแม่เว้ย
ยาวอีนี่ยาว ยาว เออมาเล่นน้ำหน้ามัน
ตัวนี้ทั้งเง่าครับพี่น้อง
ยาว
เง่านะครับผม
เออยาวตัวนี้
เท่าไหร่เดียวจักคะแนน
อันนี้สิบหกครับผม
สิบหกเนาะ
นั่นลูกเขา
อ๋อนี่เนาะลูก ลูกตัวแม่คือกัน
ลูกตัวแม่แม่น
เดี๋ยวเบิ้งลูกเพิ่นนี่ก็สิลูกกลมคือกันแล้วเนาะ
แมนแมน
นี่พี่น้องเฮาลูกกลมนี่
เพิ่นบ่มีพอควายเพิ่นได้ให้แต่หมอกรมปศุสัตว์ละมาทับให้
แมนแมนนะครับผมนี่อันนี้คือเป็นมาตรฐานเลยเด้พี่น้องคือซุมื้อนี่
เอา
คันแม่นว่าเพิ่นบ่มีเงินไปใส่พอดังๆเนาะเพิ่นก็เอาพอจากกรมปศุสัตว์ ทับพันหนึ่งจังซี่นะพี่น้องเฮา
แม่นครับ
ให้หมอจากกรมปศุสัตว์มาทับให้จังซี่ก็ได้ดีคือกันเด้พี่น้องที่พอกลมนี่ก็งามเด้
เอาลูกออกมางามลูกออกมางามสุดๆ
มีกำไรหน้าหลังครับพี่น้องแล้วก็ข้อสองอ่องตาแต้มแก้มจ้ำเขาหมดครับ
สีเหลืองฟ่อง
นี่ครับนี่สังเกตโลดนี่คันพ่อกลมนี่มันจะเป็นสีจังซี่แหละควาย อันนี้คือผมไปหลายคอกแล้วผมเห็นนะครับ โอ้สิบหกเนาะ ส่งเตือนแท้ละเดียว <laughs> สิบหกเด้อแม่กับลูกเด้อพี่น้องแต่มีหยังในท้องอีกบ่เดียว
ในท้องนี่บ่แน่ใจเด้อ
บ่แน่ใจเนาะ เอา
เพราะว่าลูกมันใหญ่แล้วมันอาจจะเพิ่นอาจจะทับมาเพราะว่ามันควายในภูแม่อ้ายบ่เคยพ้อคนจักเที่ย
โอ
ควายผู้เฒ่าเลี้ยงเพิ่นจำเป็น
้ เพิ่นเลี้ยงอยู่ทางใดล่ะ
เพิ่นเลี้ยงอยู่ทั้งภูทั้งโคราชพุ่นล่ะ
อ๋อทางขึ้นภูลง
ควายมาทั้งโคราชแม่น
ควายทางดงพญาเย็นครับพี่น้อง
ครับผม
โอ้มันบ่เคยมา
แม่นบ่เคยพ้อคนจักเที่ยเนาะ
สังคมจักเทียเนาะ อ๋อยายเราจำเป็นเนาะเราก็เลยปล่อยให้
แม่นเพิ่นจำเป็นเพิ่นจำเป็น
เอาเอาเอาโอเค
ถ้าแต่เพิ่นบ่ขายเด้แม่ใหญ่ปานนี้แม่นบ่
อันแล้วมันแม่บอกเลยเด้ครับพี่น้อง
ควายหายากแม่ใหญ่ใหญ่ปานนี้
คืออันนี้คือเป็นควายสายในฝันเลยเด้พี่น้องเฮาพี่น้องเฮาหลายคนเลี้ยงควายงามเลี้ยงควายงามนี่
เบิ่งหน้ามัน
นี่แหละคืออยากได้เลยตัวนี้ว่ามันสูงกว่าแม่นั่นเพิ่นบ่
แม่นสิไล่ๆกันล่ะมันสูงก็สิเกินกันเส้นสองเส้นแม่น
สูงกว่าประมาณเส้นถึงสองเส้นครับพี่น้อง
แม่นี่มันสูงขายาวพุ่นล่ะเบิ่ง
ประมาณร้อยสี่สิบสามถึงสี่สิบห้า
เบิ่งมันยืนแน่พุ่นยืนงาม
แมนแมนเดี๋ยวเบิ้งท่าเราเหือนก่อน สุดยอดอีหลี โอ้สูงสูงสูงงามงามงามครับพี่น้องแม่นี่
ควายลูกตัวที่สองนี่
เราก็สิบหกนี่ถือว่าผมถือว่าบ่บ่หนักครับเบิ้งลูกเพิ่นได้ไหมล่ะพี่น้อง
ลูกตัวแม่
เนี่ยได้ลูกแม่แล้วก็ข้อสองอ่องตาแต้มแก้มจ้ำมีกำไลหน้าหลังเข่าหมดครับ งามนะครับพี่น้องเฮาลูกกลมนะครับผมพุ่นเบิ้งเอิกเบิ้งข้อเราหลวดครับ ถือว่าหายากเด้อพี่น้อง
แข้งขาดีตัวควายซุ่มนี่
คือเก่าล่ะพี่น้องเฮาก็
ควายเรา ต่อรองกันได้คือเก่าล่ะ
คุยกันได้ศึกษากันเว้ากันถือข้อก็ได้กันคือเก่าล่ะพี่น้องเฮาบ่มีหยังดอก
บ่ถูกใจ ส่งฟรีพร้อมพุ่นแหล้ว
เออ
เออ
เว้าถือใจ
เออ
เว้าถือใจค่ารถจบเลยนะครับพี่น้อง
แม่น
ก็คือว่าล่ะพี่น้องเฮาคนอีสานบ่มีหยังทอกันคุยกันครับ
ครับ
คุยกันถือข้อคุยกันเป็นพี่เป็นน้องบ่มีหยังมันคือยังปั้นข้าวเหนียวนี่แหละครับพี่น้อง
ครับผม
คนอีสานเฮาจริงๆแล้วคนอีสานเฮาเป็นมิตรกับคนทั่วทุกภาคครับ
ครับ
แม่นสิมาจากทางไทยทางหยังเฮาก็เป็นมิตรกันหมดนะครับผมบ่ได้แบ่งแยกนะครับ
ต้อนรับเบิดครับ อันนี้มาเปิดให้พี่น้องหามีผู้มักนำ
ครับผม
ครับ
กะ
เป็นแม่บอกแม่ไงมันหายากจังซี่
ครับผม มันได้อีหลีครับแม่นี่สองแม่นี่ผมถือว่าโอเคเลยนะครับผม
ผู้เลี้ยงแม่น แม่นี่มันยาวสูงแม่น่ะมันได้อ่าง
นี่ครับ
ได้อ่างได้หนา
แม่บอกสายป่านสุรินทร์อันนี้ก็สายป่านสุรินทร์คือกันก็ถือว่าโอเค
ควายพี่กับน้องกัน
เอาคือเก่าล่ะเดี๋ยวมีหยังฝากพี่ฝากน้องเฮา
ก็ฝากเกษตรกรล่ะสำหรับผู้เลี้ยงใหม่เนาะ
ครับผม
แต่กี้ผมก็เริ่มราคาหน่อยๆได้คือจังอ้ายไปไทยหน่อยๆผมซื้อน้อยๆจังซั่นล่ะ
<laughs> ครับผม
ผมเริ่มมาเรื่อยๆขายมาได้ยับใหญ่มาใหญ่มาสี่ปีนี่แล้ว
ครับครับ อ๋อสี่ปีแล้ว
จะได้มาฮอดปานนี้
ครับผม
แต่กี้ก็เลี้ยงน้อยๆจังซั่นตัวละหมื่น
อ๋อ
ซื้อมาตัวละหมื่นมาเลี้ยง
นี่ก็ห้องก็สิมีนี่แหละเนาะนี่
แม่นเฮาแต่สิมีเฮาก็
ครับผม
น้อยไปหาใหญ่ยับไปเรื่อยๆ
ครับเนี่ยก็เบิ้งเสียเดียวเราเป็นตัวอย่างครับพี่น้องเราก็
บ่แม่นว่าสิไปเล่นใหญ่เลย
เออแม่นอยู่
หามันอันนั้นมา
นะครับผมคือค่อยๆศึกษาค่อยๆเฮ็ดไปครับพี่น้อง
แม่นค่อยๆศึกษาไป สี่ปีเราจนได้มาจับใหญ่จังซี่
เนี่ยจังห้องก็สิได้จับอยู่เนาะ
แม่น
<laughs> เอาเอา
แต่กี้ก็เลี้ยงแต่กำพร้าน้อยแหล้ว
ไม่อยากนะครับผม อันบักโชคนั่นมันก็อยู่ในฟาร์มเฮาเนาะมันก็อยู่ที่ใดนะครับพี่น้องบักโชคกับแม่ไอ้เขาพี่เอาเอาปล่อยเราไปกินยารถเดียว
แม่น ครับครับอยู่แต่ใด แม่นอ้าวโอ้ สวัสดีสวัสดีเด้อสวัสดีเออสวัสดีสวัสดีก่อนจบคลิป
สวัสดีเอาเอา เอาเอาเอาไปไปลูกไปไปหากินยาไปเอาเอาซ้ำนี่แหละเดียวเนาะ
ครับผมครับ ครับ สวัสดีครับ
อ่าโอเคสวัสดีครับ